เอาส่วนอีกเรื่องนึงค่ะผู้ฟังคะเรื่องค่าไฟ อันนี้เนี่ยเบื้องต้นดูจะแท้งแล้วแต่ว่าทางรัฐมนตรีเนี่ยก็เตรียมหาสูตรใหม่อีกนะว่าสูตรไหนจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้บ้างเกี่ยวกับค่าไฟค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะรับปากประชาชนไปแล้วว่าจะลดค่าไฟทำยังไงก็ได้ให้ลดค่าไฟลง17สตางค์ต่อหน่วยค่ะก่อนหน้านี้เคยสูงกว่านี้ค่ะ40สตางค์ต่อหน่วยแต่ว่าทางรัฐมนตรีบอกว่าเอา17ก่อน17มีความเป็นไปได้ก่อน17สตางค์ต่อหน่วยนะคะที่บอกว่าแท้งเนี่ยเพราะอะไรเพราะเมื่อวานนี้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคค่ะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีพลังงานพูดเรื่องนี้นี่แหละพูดถึงนะคะการทบทวนเงื่อนไขการรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กและผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากซึ่งได้รับการต่อสัญญาและก็ให้ได้รับการอุดหนุนต่างต้นทุนค่ะผู้ฟังรวมทั้งมาตรการในรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนจากผู้ผลิตไฟฟ้าเพื่อให้นะคะสามารถปรับลดค่าไฟ17สตางค์ต่อหน่วยค่ะผู้ฟังคือก่อนหน้านี้เนี่ยจะไปปรับนะคะสัญญากับโรงผลิตไฟฟ้าค่ะเพราะว่าเขาผลิตไฟฟ้ามานานระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ต้นทุนเนี่ยเขาอาจจะคุ้มทุนไปแล้วแหละตอนนี้เป็นกำไรดังนั้นทำยังไงไปแก้ไขสัญญาเพื่อที่จะมาลดค่ะ ก็คือว่าอาจจะซื้อขายไฟให้ถูกลงกว่านี้ได้ไหมเพื่อที่จะมาลด ค่าไฟให้กับผู้บริโภคนะคะแต่ว่าท้ายสุดที่ประชุมเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งเป็นที่ประชุมของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและก็รวมถึงตัวแทนของสำนักงานกฤษฎีกาหารือกันแล้วที่ประชุมเห็นว่าไม่สามารถทำได้ตามแนวทางที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเสนอมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของข้อผูกพันทางสัญญามันไม่ใช่เรื่องระเบียบค่ะ ดังนั้นเป็นข้อผูกพันทางสัญญานะมันเป็นกฎหมายอ่ะแต่มันไม่ใช่ระเบียบซึ่งทางเลขาคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานบอกว่ารับทราบและก็เข้าใจข้อกฎหมายที่ว่านี้แล้วแล้วก็จะไปแจ้งกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานอีกครั้งหนึ่งให้ได้รับทราบนะคะอันนี้ประชุมแล้วนะผู้ฟังดังนั้นการลด17สตางค์เบื้องต้นยังไม่สามารถทำได้นะคะที่ประชุมมีข้อสรุปจากผู้แทนสำนักงานกฤษฎีกาว่าข้อเสนอของกกพ.ที่บอกว่าจะไปปรับลดค่าไฟตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถทำได้และรัฐมนตรีพลังงานก็ได้ขอให้กกพ.เนี่ยพิจารณาและก็ทำความเข้าใจกับประชาชนค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเรื่องที่ว่านี้แต่ว่าในส่วนของรัฐมนตรีนะคะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคบอกว่า ตอนนี้รัฐบาลกำลังพิจารณาหาแนวทางที่จะพยายามปรับลดค่าไฟงวดต่อไปอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะแนวทางการปรับปรุงเขาเรียกว่าพูลแก๊สค่ะ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการผลิตไฟฟ้าเพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายของประชาชนนะดังนั้นไอ้แนวทางที่เขาบอกว่าจะไปแก้สัญญาในการรับซื้อไฟจากผู้ผลิตไฟแล้วก็ป้อนกลับมา ให้ทางการไฟฟ้าคุณผู้ฟัง แนวทางนี้เขาบอกว่าไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็นข้อผูกพันทางสัญญา มันเป็นเรื่องข้อกฎหมาย มันไม่ใช่เป็นระเบียบจะไปแก้แบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นแนวทางที่บอก 17 สตางค์ต่อหน่วยเนี่ย อันนี้ดูแล้วเป็นไปได้ยาก แต่ว่ารัฐมนตรีพลังงานก็เลยบอกโอเค แนวทางนี้เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยจะไปปรับปรุงเรื่องพูลแก๊สแทน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการผลิตไฟฟ้าค่ะทำยังไงให้ต้นทุนมันต่ำลง พอต่ำลงแล้วค่าไฟก็จะสามารถลดได้อันนี้ก็เป็นโจทย์ต่อไปนะ ดังนั้นเนี่ยจะเรียกว่าแท้งเลยหรือเปล่า มันก็ยังไม่เชิงค่ะ แต่ว่าไอแนวทางที่จะไปจัดการกับโรงไฟฟ้าที่เขาขายไฟให้อ่ะ อันนี้น่าจะแท้งแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเขาทำเป็นสัญญา มันเป็นข้อผูกมัดทางกฎหมายค่ะ มันไม่ใช่ระเบียบที่จู่ๆแล้วจะบอกว่า เอ้ย เรารับซื้อไฟคุณเนี่ยจะให้ถูกกว่านี้ อันนี้ก็คงเป็นไปได้ยาก รอดูแล้วกันนะคะ ด้านนี้บอกว่าจะเล็งหาสูตรใหม่แทนค่ะ สูตรเก่าไม่น่าใช้ได้แล้ว 17 สตางค์ต่อหน่วยนะคะ เกี่ยวกับการรับซื้อไฟจากเอกชน ดังนั้นตอนนี้รอดูนะคะว่าสูตรใหม่จะเป็นยังไงสำหรับเรื่องของค่าไฟค่ะ <laughs> อย่างนะ ยังไงก็มีความหวังต่อไปนะผู้ฟังคะ 17 สตางค์ต่อหน่วยนะคะ